สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ พามาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ก่อนไปวัดนะคะ พระอาทิตย์สวยมากเลยนะคะ ค่ะอันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ค่ะ ก่อนจะไปวัดนะคะ ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ห้วยบงของเรานะคะ ค่ะมาดูล้อรถเข็นใหม่นะคะ ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะทำใหม่ลองดูก่อนนะคะ ตัวเก่านะคะ คุณแม่แม่บอกว่าไม่กว้างนะคะ เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะเตรียมกับข้าวนะคะ เตรียมกับข้าวนะคะ เช้านี้นะคะ ที่วัดป่าห้วยบงเรานะคะ ค่ะ เป็นยังไง
เป็นมือก็จือแล้วจ้ะ
เอาเหรอ
อืม
ที่แล้วลูกหัวใจก็กิน เอาไว้มีได้เด้อ บอกว่าสั่งมีบอกมีมีแก้วเด้อเฮ้ยต่ำรถเด้อเก ที่น้ำมาเกาะ
เตรียมกับข้าวนะคะ เช้านี้นะคะ ที่วัดป่าห้วยบงนะคะ นี่ก็จะตำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวจะ ให้ชมนะคะตำน้ำพริกก่อนนะคะตำน้ำพริกก่อน ไม่มีน้ำพริกนะคะค่ะ เดี๋ยวนะคะ
มันเลี้ยวง่ายเลยยุ่ยว่ะ
อืมโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออโชว์ไปเลยผู้ใหญ่
เอ๊ะมันพื้นแล้วนี่นะ
อืม
นี่นะแล้วเลี้ยวเลยเรียกกูละ พูด
เออ
อันนี้คักแล้วอันนี้
พื้นแล้วนี่นะ
ตายยังขลางขลาง
มันพื้น
ค่ะ
เมื่อคนนี้เงินพันเลยก็ได้
ดูรถเข็น
นู่ไป
คักไปยังบ้านนี่ คือตัวนี้มันเลี้ยวสีเลี้ยวบ่ได้ ต้องเอาตัวนี้ข้างหน้าเลี้ยวได้
อืมโอเคโอเคค่ะผู้ใหญ่เนาะ ประมาณนี้
นี่เลยอันนี้ก็เอาข้างเดียวเก้านี่เล็กนี่เลย เติมเลี้ยวโอ้นี่ ปูพื้นนี่นะ อันนี้ขึ้นมานี่
เราต้องขยายอีกนะคะ ต่อเติมเนาะ
ถ้าเอฟซีอะไรอยากมา
เราก็มาดูรถเข็นนะคะ รถเข็นนี้แล้วก็ทำใหม่นะคะ
ถ้าเอาตัวอยู่น้ำสีเลี้ยวบ่ได้ถ้าเอาตัวอยู่น้ำนะ
ค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์นะคะป้าแตนนะคะค่ะมอบปัจจัยให้หนึ่งพันบาทนะคะเราก็มาซ่อมล้อนะคะ แล้วก็เราก็จะต่อเติมนะคะ
ซื้อล้อซื้อล้อ ซื้อล้อเลี้ยวด้านหน้าเราให้ไหมครับ
ค่ะซื้อล้อมาใส่นะคะเนาะแล้วก็จะต่อเติมนะคะค่ะ
ต่อเติมตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวค่ะ เนาะ
ครับกว้างหน่อยนิดนึง
ต่อเติมให้กว้างนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ
เหล็กเราก็มีแล้ว
ค่ะ นี่ก็เตรียมกับข้าวก่อนนะคะตำน้ำพริกก่อน ตำน้ำพริกก่อนนะคะ
ย่ามที่เจ้าไอ้ย่ามที่ค่อยไอจนว่า เพิ่งเลยเนาะ เออดีแล้วค่อยจะดี ค่อยไก่ไอได้
ก็สายไปจุ่มว่า
เดินหนึ่งหือ
ก็สายบอกค่อยบอกไปหาหมออันนั้นบอกไปหาหมอที่นี้ว่า
บ่ได้ไปหาที่ตายเลยกินยา
เสร็จเรียบร้อยนะคะตำน้ำพริก
แม่ ค่อยไป หักไก่ ตกได้
ตำเครื่องประกอบนะคะ
ได้อยู่หรอวะเห็นมันคนลกคนอยู่เลย
เอ็กตัว
จักบ่ได้โตใหญ่ดอก โตละโลอ่ะท่าน
เออพอดีเก่ง
จักมันจักโต
เรียบร้อยแล้ว
ตามที่โตบอก
ยามน้อยนะเอามาใส่
จัก ว่า จักมันไผแคมเฮือนนะว่าเธออันนั้นรถ
เที่ยง
ใส่น้ำกันนี่เลย เพราะว่า
เขาอันว่ามาเกินมาเรียนหนังสือที่บ้านเฮาเพิ่นว่าเพิ่นฟังเขาลงเอาเฮือตั้งกระสอบนึงเพิ่นว่า
ของหวาน
เอ๊ะ
เขา
ไป
แคมเฮือนพ่อเฒ่าอันไอ้ซื้อ
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะแกงกะเพรา อันนี้ใส่ตั้งหากหน่อยเนี้ย
อยู่ที่เผาไฟไฟแล้วก็ของพ่อจานในของนั่งอันนี้
เอาก็ เอาเบิ่งดู
คือทางคือบอกเลี้ยว
ได้หรือบ่เอาเขามาเป็นไหมเฮอละบ่รอนะเออแนวนี้ได้ไหม
ไปกันย่าต้องเอาได้ไว้ทางหลังอยู่ไปหน้ามันจะเหลวไอ้ย่า
มันก็น้อย
ไม่น่าพวกป่านอยู่ดินมันมีคักขนาด
เออ
ทำยังไงเนี่ย
เออเอาเอาทางนี้ไปก่อน
เอาคือไปผู้นี้ละ
เอาทางนี้ไปก่อนแม่งทางนี้ไปก่อนมันมันเลี้ยวไปทุกที่เลยนะ
ลากไปโลด
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้แน่มากนะ
เอาเอาอันนี้เอาตัวนี้ไปเสื้อทางหลังมันอยู่มันมีนักอยู่ไปได้อยู่เพราะมันนักแล้วมันเบี้ยวไปทั้งที่
เอาตัดก็แล้วก็มาเสื่อมเอาไปว่า
เออมาเสื้อตัวนี้
เรื่องของมันเตืองไหมเอาให้ได้ก่อนข้างก็ได้
ไม่ได้บอก
ปานนี้มันเจ้าที่เบิ่งง่ายอยู่เด้
เอามูมีกับข้าวค่ะอันนี้เห็นกับเอา
ว่า
มีกับข้าวเท่ากับ ระวังเนาะ ยื้อเล่นมันก็แล่นยื้อเลย
เอามา พวกป่ามันจะอยู่
เอาเอาเอา นี่แดด นี่แดด
ใช่แล้วเนาะ
หลายทางเลยยังดี
โอ้โอ้โอ้ตาย เกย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 
ทาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ภา
ภาลัง
ตุสา
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักข นตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภ
ภา
วันตุเต
อายัญจะโคทะ
ทินาทินาสังฆมิสุปฏิติตาธิการตังหิตายสาธนาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจาอายังวิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุราราภรัญจภิกขุนัมมนุปาทินังตุหิปุญญังอสุตังอนัปปกันติ
ปาติสัง
อาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะภวายนะมะคายนะมันดานายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะหิมัสสกายสาธิติยายาปนายะ วิหิงสุปารติยาพรหมจาริยานุขมายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ
ย
ยาตาราจะเมภวิสติอนวัจตาจะปาสุวิหารโรจาติ
สาธุสาธุ ข้าน้อยขอกราบพระแม่น้ำคงคา ไว้กับพระแม่เจ้าธรณี จงเป็นศักดิ์ศรีด้วย บุญนี้ลูกขออุทิศให้แก่ พ่อแม่และปู่ย่า อาจารย์ผู้มีคุณทั้งเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อนุโมทนา กุศลตามเจตจำนงตรงต่อสวรรค์ ดวงแก้วพระนิพพานในอนาคตเบื้องหน้าโน้นเถิดสาธุ
สาธุ สาธุอนุโมทามิ
อิมินา
สักกาเรนะ ธัมพุทธังอภิปูสยามา อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูสยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูสยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มาเลย ไม่ได้พูดผมมันมีแต่พูดกิ๊กกิ๊กกล้าเห็นไหม ผมว่าอันนี้เอาเลยคือ เอาตังเลย เอาลูกนิดเลยนะ เอาลูกนิดเอาไหม เจ้าของเขาได้ขาวแล้วผมมีอะไรกินเลย เร็วถ้ากิน ฉันตะวันไม่พูด พูดแล้วก่อน
สาธุสาธุนะคะ ได้บุญร่วมกันนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ